ศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอ่ะ
ไปเปรียบ ระหว่างหลวงพ่อหลวงปู่ที่ละสังขารกับ สุนัขรับไม่ได้นะ
มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ
ถ้าอาตมาภาพจะพูดจาแรงๆนะบอกไว้เลยไม่ได้ครึ่งอาตมาหรอก
พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอ่ะอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ เอ่อครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่เกี่ยวแต่นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์ มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์เดรัจฉานนะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอ่ะ ไปหาดูสิ เออมันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์ มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ มีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบร่างศพร่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ไปสนใจอยู่กับของทิ้งแล้วของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายท่านแล้วพวกมึงไปเอามากราบมาไหว้กัน
ไปเปรียบ ระหว่างหลวงพ่อหลวงปู่ที่ละสังขารกับ สุนัข นะครับซึ่งมันไม่เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง แล้วพระเถราจารย์ทุกรูปที่ท่านมรณภาพแล้ว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือเป็นความประสงค์หนึ่งของพระเดชพระคุณท่าน อย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนนะครับ ท่านรู้วาระจิตว่าท่านจะละสังขารในวันวิสาขบูชา ท่านก็บอกอาตมาภาพไว้ตั้งแต่บวชพรรษาแรก แล้วท่านก็บอกทิ้งเหมือนกับทิ้งพินัยกรรมไว้ให้กับเราอ่ะมีสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อแช่มวัดตักวัดดอนยายหอมเนี่ยซึ่งเป็นสายเดียวกันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเลย ทั้งสามรูปนี้สังขารสรีระสังขารท่านยังอยู่ให้ศิษยานุศิษย์นั้นได้ กราบไหว้อยู่ตลอดเวลาเลย เพราะนั้นไอ้คำว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เลยครับแต่มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เรามีครูบาอาจารย์แต่เอาครูบาอาจารย์ไปเปรียบกับ สุนัขเนี่ย ถือว่าอาตมาภาพเนี่ยบางทีรับไม่ได้นะถ้าอาตมาภาพจะพูดจาแรงๆนะ บอกไว้เลยไม่ได้ครึ่งอาตมาหรอกแต่อาตมาเนี่ยดับลงหมดแล้ว เราอย่าคิดว่าเราถูกอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับคือก็บอกลูกศิษย์ทุกคนพอทุกคนเห็นปุ๊บ พูดง่ายกับฟันออกหูหน้าแดงขึ้นมาเหมือนทุกคนนะครับแต่อาตมาบอกว่าอย่าครับอย่าไปคิดอะไรพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็อยู่ของท่านดีๆแล้วอยู่ๆคนเอาไฟไป ไปลาดอ่ะ เดี๋ยวคนเหล่านั้นก็ได้รับเวรกรรมเขาเองอย่าไปคิดอะไรมากเวรระงับโดยการไม่จองเวรท่านเองแต่อาตมาที่ออกมาพูดให้ฟังเนี่ยเพราะว่ารับไม่ได้ที่เอาไปเปรียบพระเถราจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ทุกรูปที่ละสังขารไปแล้วเนี่ยเปรียบเสมือน ไม่ต่างอะไรกับสุนัขหรือพูดภาษาชาวบ้านเปรียบกับหมาเนี่ย ถือว่ามันใช้ไม่ได้เท่านั้นเองครับ